ถ้ามันกว้างก้าวขึ้นมาข้างหน้า นิ่ง ตัดระเบียบฮัก หมู่บริการวันนี้หมู่สิงโตสองและเสือสอง วัวกับแมวเมื่อคืนนี้เป็นหมู่บริการไปแล้ว วันนี้ก็เป็น สิงโตสองและเสือสอง คนชักธงชาติสองคนยกมือ อ่าเดี๋ยวเอาไม้พองเวลาไม้พองมาไว้ที่ข้างในข้างในแล้วก็ชิดเท้ายกขึ้นอย่างนี้ชิดหูนะครับชิดหูขวายกสูงสูงแล้วก็เอามือลงโดยอัตโนมัติแล้วก็ไปอยู่ในท่าตรง คนนำร้องเพลงชาติยกมือ เท้าชิดด้วยครับเวลายกมือ มือลงคนนำสวดมนต์ยกมือ มือลง กองตรง หมู่บริการชักธง กองเคารพธงชาติวันทยาวุฒิ
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย
ทำบัญชาอาวุธไว้ครับ เรียบอาวุธ ถอดหมวกหมู่บริการนำสวดมนต์
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
สงบนิ่ง สวมหมวก ตามระเบียบพัก มองตึง ยาวุธ เรียบอาวุธ ตามระเบียบพัก
พี่น้องลูกเสือที่รัก วันนี้ดีใจนะ ดีใจที่เราปรับตัว จาก แปดสิบ วันนี้สัก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว กระบวนการตรงนี้มันจำเป็น ว่าถามทำไมถึงต้องจ้ำจี้จ้ำไช วินัยเกิดจากการบังคับนะ ถ้าบังคับบ่อยๆจะเป็นวินัยในตัวเอง วินัยในสังคม แต่ถ้า บังคับมากๆจนกระทั่งติดเป็นนิสัยจะเป็นสันดาน ติดไปเลยว่า แบบนี้เป็นวินัยในตัวเองโดยที่ไม่ต้องมีใครมาบังคับแล้ว นั่นแสดงว่าเป็นสันดานแล้ว เป็นสันดานในทางที่ดี แต่ถ้าทำบ้างไม่ทำบ้าง วินัยยังไม่เข้มแข็ง นะ อยากฝาก พี่น้องผู้กำกับลูกเสือที่รักทุกคน เด็ก ต้องฝึกนะ ฝึกจนกระทั่งวันใดทำโดยอัตโนมัติ นั่นแสดงว่าอยู่ในสันดานของเด็กแล้ว วันนี้ฝากข้อคิดว่า มันมีอยู่สามสิ่งด้วยกันเนี่ย เป็นหนทางแห่ง สู่ความชิบหาย ถ้าใครอยู่ ถ้าใครเอาสามสิ่งนี้ไป ไปไว้ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย จะทำให้ตัวเรายิ่งตกต่ำมากยิ่งขึ้น ข้อที่หนึ่งก็คือต้องเล่า เหล้ามีประโยชน์ไหม มี ทำกระสายยาได้ เรากินเหล้า อย่าให้เหล้ากินเรา เครื่องดื่มทั้งหลายกินได้ไหม ได้ แต่อย่าให้เครื่องดื่มมากินเรา อันที่สองคือความโกรธ ถ้าเราโกรธเมื่อไหร่พับสติเราจะไม่อยู่ เพราะฉะนั้นพอได้อะไรมาพับให้ฟัง ฟังแล้วคิด คิดแล้วไตร่ตรอง เมื่อวานก็บอกคำพูดนะ ก่อนจะพูดออกไปเนี่ย ให้นึกว่า ต่อไปพอพูดพับมันจะเป็นนายเรา เพราะฉะนั้น พึงระงับความโกรธให้ได้ นะ ใครไม่เคย ใครไม่เคย โกรธเลยเนี่ยไม่มี แต่เมื่อคืนดูเราแสดง รอบกองไฟแล้ว เราจะใช้บทบาทเต็มที่จากชีวิตประจำวันนะนะ เรื่องอิจฉาริษยานี่ไม่ต้อง ยิ่งในเด็กด้วย เพราะ สื่อสารมันจะมา แต่ไม่มีละครเรื่องไหนที่ แสดงถึงว่าถ้ามีสติแล้วจะเป็นอย่างไร อันสุดท้าย ที่นำไปสู่ความชิบหายคือความเย่อหยิ่ง คิดว่าตัวเองนี่เก่ง คิดว่าตัวเองนี่ดี คิดตัวเองว่าได้วุฒิบัตรมาเยอะแยะ เก่งแล้ว ไม่ใช่ ถ้าใครคิดว่าตัวเองนี่เก่งแล้ว เย่อหยิ่งแล้วไม่ยอมใครเลย นั่นน่ะ ทำให้ร่างกาย ทำให้สภาพจิตใจสามัญสำนึกมันจะลดไปเรื่อยๆ เราอยากได้รู้ อยากจะรู้อะไรครับเนี่ย จงวิ่งเข้าหา อยากมีความรู้ก็แสวงความหา แสวงหาความรู้ ไม่ใช่เข้าไปในห้องเรียนแล้ว เอ๊ะ วันนี้ไม่รู้จะสอนอะไร เดี๋ยวนี้เด็กมันบอกว่าครูไม่ต้องสอนก็ได้ ครูกูสอนได้หมด อย่าให้เด็กมันคิดอย่างนั้น นะ แสวงหาความรู้ได้ แต่ใช้ให้เป็น ใช้ให้ถูกหลักวิชา เพราะฉะนั้นให้ลดลงไปว่าความเย่อหยิ่งทั้งหลายเนี่ย พยายามอย่าให้มีตัวเอง แล้วท่านจะอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข นะครับ ฝากว่าสามสิ่งคือ ความโกรธ ความเย่อหยิ่ง แล้วก็เหล้า เป็นหนทางสู่ความชิบหายในชีวิตของเรา ไม่วันนี้ก็วันหน้า นะ วันนี้ก็เหมือนกันเราได้ ให้ คณะวิทยากรไปดูความเป็นอยู่ของท่าน วันนี้ให้ไปดูสภาพจริง และให้ดูการตรวจวันนี้เป็นตัวอย่างในการนำลูกเสือไปอยู่ค่ายพักแรมในโรงเรียนของท่าน เชิญสายที่หนึ่งครับ
ตามที่ ข้าพเจ้าและอาจารย์อัศนีอาจารย์ทองเจอได้รับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการฝึก ให้ตรวจ ลูกเสือ ในกองที่หนึ่งซึ่งประกอบไปด้วย หมู่อินทรีหมู่เหยี่ยวหมู่นกข้าแมวและหมู่นกนางนวล จากการตรวจในวันนี้ เห็นถึงการพัฒนาการของพี่น้องลูกเสือได้อย่างชัดเจน ในเรื่องของเครื่องแต่งกาย พี่น้องลูกเสือ ทำได้ เกือบสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีเพียงนิดเดียว นะครับที่อยากจะเสนอแนะก็คือ อย่างเครื่องทองเหลือง นะครับพี่น้องลูกเสือ ซื้อมาใหม่ก็อาจจะขัดได้ไม่งองามเท่าที่ของวิทยากรมีอยู่นะครับแต่ก็ฝากว่า กลับไปขัดบ่อยๆขัดเรื่อยๆก็จะเงางามเหมือนกับของวิทยากรนะครับ ในเรื่องของที่พัก เรียบร้อยดีครับ อาจารย์ทุกท่านพร้อมที่จะ ให้ตรวจคือเก็บเสื้อผ้าลงในกระเป๋าเรียบร้อยดีไม่มีที่ติ นะครับ นะในเรื่องของครัว ก็เรียบร้อยดีเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ มีเพียงนิดเดียวครับคือที่เท่า ที่ดินนะครับแล้วก็ถ่านนะครับเมื่อใช้แล้วก็ควรจะจัดเก็บเข้าที่นะครับไม่ให้อยู่ที่ที่เตานะครับอื่นๆนั้น ยอดเยี่ยมมากครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมและคณะได้รับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการฝึก ให้ไปตรวจหมู่หมู่วัวหนึ่งแมวหนึ่งสิงโตหนึ่งและก็เสือหนึ่ง นะครับ ก็คล้ายๆกับสายที่หนึ่งเมื่อกี้นะก็คือทุกหมู่ มีการพัฒนา ดีขึ้น แบบทันตาเห็นจะมีกันนิดๆหน่อยๆนะซึ่งเป็นสิ่งที่ มองข้ามแต่ก็ได้นะครับอย่างเช่นการ แต่ง แต่งเครื่องแบบนะวอกเกิลมันอาจจะบิดบิดเบี้ยวไปนิดนึงหมวกเอียงไปนิดนึงผมแลบมาหน่อยนึงข้างหลังใหญ่ไปนิดนึงถ้าหากว่าเราช่วยกันดูอย่างที่ผมแนะนำไปเมื่อวันแรกๆแล้วเนี่ยถ้าพวกเราช่วยกันดูสิ่งเหล่านี้ก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับ สำหรับที่พักเนี่ยก็ยังเป็นที่น่าสงสัยอยู่นิดนึงว่าในหมู่มีแปดคนแต่ที่ราวตากผ้า ที่ราวตากผ้านะนับผ้าเช็ดตัวหรือว่าผ้าขาวม้าเนี่ยมันไม่ถึงมันได้แค่สองสามผืนก็เป็นที่น่าสงสัยว่าที่เหลือนะมันไปอยู่ที่ไหนเอาไปตากที่ไหนเนี่ยนะครับก็เป็นที่เป็นที่สังเกตได้นะสำหรับที่พักอย่างอื่นก็ดีเรียบร้อยดีครับเก็บที่นอนหมอนมุ้งต่างๆเนี่ยเป็นระเบียบเรียบร้อยดีมาก สำหรับครัวนะครับก็มีบางหมู่นะที่พวกหม้อพวกกระทะเนี่ยไม่ได้ขัดนะครับ วิทยากรที่ไปตรวจครัวนะอาจารย์สุพนิชก็ลงทุนนะเอามือป้ายเลยนะเขม่ายังติดนิ้วดำปีเลยแต่เราไม่ได้ขัดนะก็อย่างที่เคยแนะนำไปวันแรกๆก่อนที่เราจะเอาไปใช้นะในในการหุงหาอาหารเนี่ยเราเอาโคลนทาทาซะก่อนนะบางๆข้างนอกเนี่ยหรือว่าถ้าโคลนไม่มีก็ใช้ดินนี่แหละละลายน้ำก็พอเป็นโคลนไปป้ายซะหน่อยมันจะทำให้ขัดง่ายนะปาดปาดนิดเดียวก็ขาวแวบแล้วนะ อีกอย่างหนึ่งที่ ควรจะแก้ไขคือฝาเปียกหลุมแห้งเนี่ยนะหลุมเปียกหลุมแห้ง นะไม่ได้เปลี่ยนใบไม้เลยนะครับมันยังเหี่ยวอยู่นะบางทีเนี่ยเราเท เศษอาหารไปเราล้างนะสิ่งของต่างๆเทไปเศษอาหารมันค้างอยู่ข้างบนเนี่ยเราต้องเปลี่ยนนะครับถ้าเกิดเราไม่เปลี่ยนเนี่ยพวกหมูหมากาไก่ถ้าเกิดมันมีจริงๆนะมันก็มาจะมากินเปลอะเลอะเทอะหมดนะในบริเวณเต็นท์พักเราเนี่ยมันก็จะเปลอะหมดครับต้องเปลี่ยนทุกวันนะครับหลังจากที่เราทำความสะอาดครัวนะทำอาหารเสร็จประกอบอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วทำความสะอาดครัวปั๊บขั้นล้างหม้อล้างไหเสร็จเรียบร้อยแล้วปั๊บหน้าที่ต่อไปก็คือต้องเปลี่ยนใบไม้ที่หลุมเปียกทุกครั้งไปนะครับ นอกนั้นก็สมบูรณ์ดีทุกอย่างครับขอชมเชยครับสวัสดีครับ
ครับตามที่ได้รับมอบหมายไปตรวจหมู่อินทรีสองเหยี่ยวสองเขาแมวสองนางนวลสองในเรื่องเครื่องแบบ นะครับก็แต่งกายได้ดีนะครับก็คล้ายๆกับหัวหน้าสายตรวจที่หนึ่งและที่สองที่กล่าวมาก็ขอไม่ขอจะพูดซ้ำซากอีกนะครับท่านนั้นได้มีการพัฒนาขึ้นครับ ทุกทุกท่านแล้วก็ทุกหมู่นะครับก็ขอชมว่าดีเยี่ยมนะครับก็ขอให้รักษามาตรฐานนี้ไว้นะครับ
สวัสดีครับ ผมได้รับมอบหมายให้ไปตรวจในสายที่สี่นะครับ ผลการตรวจ ในด้านเครื่องแต่งกายเครื่องแบบทุกคนแต่งกายได้เรียบร้อยดี พยายามแก้ไขแล้วมีร่องรอยการสะเก็ด ให้เห็นนะครับ ด้าน สุขาภิบาลนะครับ ท่าน แตกต่างจากสายอื่นตรงที่ว่าท่านไม่มีพัฒนาการที่เพิ่มขึ้นนะครับ สอบถามแล้วไม่มีอะไรที่ทำขึ้นใหม่ครับ ท่านยังมีเวลาว่างเหลือท่านก็ควรจะพัฒนาขึ้นมาบ้างครับ นะครับ ส่วนด้านที่พักด้านเรื่อง เครื่องนอนที่นอนก็มาตรฐานยังดีอยู่ครับ ขอบคุณครับ
ครับ ตามที่ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายจากผู้อำนวยการฝึก ให้ไปตรวจสถานที่ใช้ร่วมกันนะครับ ของหมู่บริการ ในสามด้านด้วยกันนะครับ คือโรงอาหารก็เรียบร้อยดีครับ สะอาดก็ยังมีไม้เท้าฤาษีเมื่อคืนยังค้างอยู่บ้างหนึ่งอันนะครับหอประชุม ก็ตั้งเก้าอี้ได้เรียบร้อยเป็นระเบียบเรียบร้อย ขอเสนอแนะว่าควรจะแยกสีนะครับ แยกสีเก้าอี้ไม่ให้อยู่ปนกันนะครับ สลับสีกัน ส่วนในด้านห้อง ห้องน้ำนะครับ ก็ สะอาดเรียบร้อย แต่ยังมี มีลิงไปเกาะอยู่ สามสี่ ตัว ไม่สมควรเกาะอยู่ในตรงนั้น น่าจะไปอยู่ที่ราวของเขานะครับ ในภาพรวมเรียบร้อยดีครับ
พี่น้องลูกเสือที่รัก ที่ผมบอกแล้วนะ เวลาเอาเด็กไปเนี่ยต้องจำจี้จำชัยไง บังคับทุกวันปฏิบัติทุกวันแล้วจะเป็นวินัย ทำยังไงถึงให้เป็นสันดานให้ได้ ไม่รัก ไม่เตือนไม่รักไม่บอก ปล่อยให้ตายตาม ตายไปตามธรรมชาติ คะแนนสามสิบสองคะแนน หมู่ที่ได้ มาตรฐานวันนี้ หมู่ วัวสอง แมวสอง สิงโตสอง เสือสอง วัวหนึ่ง แมวหนึ่ง สิงโตหนึ่ง เสือหนึ่ง อินทรีสอง เหยี่ยวสอง ข้าวแมวสอง นางนวลสอง อินทรีหนึ่ง เขาแมวหนึ่ง นางนวลหนึ่ง เชิญพี่เลี้ยงครับ ได้แล้วอย่าชะล่าใจพรุ่งนี้เอามาคืน เป็นคะแนนรายวัน
หมดแล้ว
หมู่อะไรเอ่ย
มีมีไม่ได้เลยเหรอ
อ๋อ เห็นกาดอกจันไว้นึกว่าไม่ใช่ หมูเหี่ยวครับหมูเหี่ยว ผอ.ฝึก มอบไหม
จับมือไหมมีสิบห้าคน
เอ้ยคนไปตรวจกากบาทไว้นึกว่าไม่ได้ เป็นดอกจันไว้ ขอบคุณในหมู่ทุกหมู่นะ ที่สามารถนำทีมสู่คะแนนมาตรฐานได้ เวลากลับไปอยากรู้คะแนนมาตรฐานอย่างไรให้มาจดที่ผมเพื่อไปใช้ที่โรงเรียน นะ ตรง ขวาหัน เข้าที่ เดี๋ยว มันเหลืออีกเมื่อกี้ผมบอกว่าความพร้อมของเราเนี่ยประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือวันนี้ อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย จะรอดไหม ถ้ารอดก็เต็มร้อยพร้อมที่จะเป็นผู้กำกับได้ วันนี้จะเป็นวันพิสูจน์เป็นวันพิสูจน์ ขอจบคำปราศัยเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
กองตรง ยาวุธ เรียบอาวุธระเบียบพัก
สวัสดีครับ
กองตรง ยาวุธ เรียบอาวุธระเบียบพัก
ครับใจหายใจคว่ำเลยนะหมู่อะไรนะหมู่เหี่ยวเหรอครับ มา เป็นเทคนิคเล็กๆของคณะวิทยากรนะเนาะสามารถกลับไปนำไปใช้ได้ที่เอากาดอกจันไว้คะแนนมากกว่าคนอื่น ไม่ว่าไม่ได้นะครับไอ้ที่ได้มาก่อนนะคะแนนพอๆกันนะครับทีนี้ที่ออกมาตรงเนี้ย เป็นธรรมเนียมของการอยู่ค่าย ของการฝึกอบรม ขั้นความชั้นสูงนะครับถ้าทุกหมู่ได้ธงเขียวแล้วนี่แสดงว่าทุกหมู่ได้มาตรฐานของการฝึกอบรมแล้ว นะครับแต่มาตรฐานจริงๆเท่าไหร่ไม่รู้แต่เราตั้งไว้ตรงนี้พวกเราผ่านแล้วล่ะ มันก็มีวิธีการที่จะเอาธงเขียวขึ้นนะครับธงเขียวขึ้นนะครับ การจะเอาธงเขียวขึ้นนั้นมันมันมันหนักอ่ะความจริงมันน่าจะขึ้นตั้งแต่วันแรกแล้วมันขึ้นไม่ได้ นะพวกเราก็เริ่มว่ามันหนักจังต้องทำนู่นทำนี่ทำส่งอะไรเงี้ยนะครับมันการขึ้นธงเขียววันนี้ ก็ต้องมีการโฮ นะครับโฮ นะครับโฮแล้วก็จะมีชักธงขึ้นนะครับโฮสามลานะครับก็ขอเชิญหมู่บริการสองคนนะครับเมื่อเช้านะครับมาชักธงครับ เชิญครับ
สิงโตเสือ
สิงโตกับเสือสองคน
ไม่ต้องทำอาหารนะไม่ต้องทำ
นะครับเป็นธงมาตรฐานนะเราต้องทำความเคารพนะครับ อ่ะ กองตรง วางไม้งาม
ไม่ตองครับ
เออโทษวางไม้พลองเออ นะครับเวลาโหนะครับโหผมพร้อมไหมครับเดี๋ยวครูครูจะนับหนึ่งสองสามนะให้เข้าเท้าซ้ายเท้าซ้ายมาข้างหน้า ย่อตัวลงไป แต่ลองซ้อมย่อตัวลงไปนะครับเอาสองมือป้องปาก แล้วก็เงยเงยเงยหน้าขึ้นนะครับแล้วก็จะโห่พร้อมกันแล้วพอไปหนึ่งครั้งเราเวลาหิ้วพอจะหิ้วเนี่ยนะครับให้ยกมือยกมือซ้ายขึ้นเอายกมือซ้ายขึ้น นะครับแล้วมือขวาคำตีมุยนั่นเองนะครับแล้วก็เริ่มโห่ใหม่เนาะสามลานะครับพอโห่จบหนึ่งครั้งนะครับต้องกระตุกให้ได้หนึ่งในสามนะครับครั้งที่สามถ้าไม่ถึงครับต้องทำใหม่เริ่มใหม่นะครับ อ่ะพร้อมยัง พร้อมก้าวเท้าซ้ายไปข้างหน้าย่อตัวลงไปมือป้องปากเงยหน้าขึ้นหนึ่งสองสาม เอามือมือขึ้นด้วย อ้าวครั้งที่สองย่อตัวลงไปอีกยังดังไม่พอ ครั้งที่สาม เออรอดตัวไป อ่ะหยิบไม่พร้อม ตามระเบียบพัก
ครับนี่ก็เป็น บทเรียนบทเรียนหนึ่งนะครับที่ท่าน ทาง คณะวิทยากรนั้นนะครับได้ นำมาสอนท่านนะครับแต่ไม่ได้ไปใช้ที่โรงเรียนนะครับธงเขียวนั้น ที่ขึ้นนี้เอาไว้ เฉพาะอบรม ชั้นสูงเท่านั้นนะครับที่โรงเรียนไม่ต้องใช้นะครับ เห็นบางโรงเรียนนำไปใช้นะครับ <laughs> เพราะโรงเรียนนั้นเข้าค่ายแค่คืนเดียวแค่นั้นเองนะฮะ อันนี้จะใช้เฉพาะอบรมชั้นสูง เอ ที ซี เท่านั้นนะครับ ครับหลังจากที่ปล่อยแยกจากตรงนี้แล้วนะครับหน้าเสาธงตรงนี้แล้วให้ท่านเอาไปเปลี่ยนชุดจำลองแล้วไปเข้าห้องประชุมเพื่อที่จะไปทำ คติธรรมประจำวันนะครับเดี๋ยวจะมีวิทยากรแจกคติธรรมประจำวันนะครับรีบไปรีบมาครับรีบแต่ง รีบเปลี่ยนชุดลำลองให้เรียบร้อยถ้าท่านช้า เวลาก็จะช้าไปเรื่อยนะครับเรายังมีกิจกรรมอีกมากมายนะครับที่รอท่านอยู่นะครับกองตรง กองแยก แยกไม่ต้องทำวิทยาวุธกองแยกนั้นขวาหันเฉยๆครับ นะครับกองแยกทำขวาหันแล้วก็แยกไปเลยถ้าทำวัทยาวุธแล้วขวาหันคือกองเลิกนะครับ